ควายนั่นเก็บปืนไป
โดนไปนัดหนึ่งแล้วโดนไปนัดหนึ่งแล้ว พี่เอ็มหาพี่เอ็มพาตัวไปด้วยได้ไหมขอสัก5 นาทีไม่ไหวแล้วขี้จะหลุด
อะไรแล้วมึงที่อะไรตอนนี้ล่ะ
ไม่ก็กี้แล้วเมื่อกี้แล้วมันปวดอีกอ่ะ
ไอ้จ๊อด กูเห็นหัวขาวยิงมึงไอ้จ๊อด
อ้าวทำไมจะโดนทำไมอ่ะ
กูเห็นหัวขาวยิงมึง
แล้วพี่จะไปไม่ขับรถหนีอ่ะ
กูขี่หนีแล้วมันยิงรถระเบิด
พี่เอ็มจอจะมีกี้อยู่ที่มืออีกอ่ะ
เอามันไปล้างให้ดีอ่ะ
ก็รีบไปเลยกีบ ขวามือขวามือไม่ถึงนะขวามืออ่ะไม่ถึงนะ ดิ่งแล้วเหรอ
ตอนนี้ก็หวานเจี๊ยบสิ
ตัวเด่นมีปืนพี่เอามาดิ แล้วลงซ้ายพี่ลงขวา ซ้ายมี sniper พี่ลงตรงประตู
กูไม่มีปืนเพื่อนกูเก็บ ควายนั่นเก็บปืนไป
โดนไปนัดหนึ่งแล้วโดนไปนัดหนึ่งแล้ว พี่มาโกดังขวาไปดิเอามันก่อนตัวหนึ่ง โดนไปอีกนัดหนึ่ง
ตรงไหนก็ดังไหน
โกดังนั้นเลยโกดังขวาสุดโกดัง แรกเลยโกดังแรกโกดังแรกโกดังแรก
นี่ใช่ไหม
ใช่ มันโดนไปสองนัดนะอาจจะมีเลือดจะประมาณ100ไป มันก็โง่ไม่ขับมอเตอร์ไซค์ได้เนี่ย แสดงว่ามันไม่เอา skill มา
เรียกกินข้าวยังเลย
นัทพงศ์อยากนัทพัฒน์จะโดนแบนใช่ไหม แต่โดนแบนก็ขอแค่บอกไม่ต้องแบบว่าผัดข้อความหรอกแต่ต้อง แบนให้
ไอ้พวกนี้มันมาร์กเก่งจัดเลยว่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วพี่กระโดดความขี้เหลือเกิน
ยิงมันดาวแล้วก็ปักธงใส่มันได้ อยากให้แบบว่าแบบกังๆนิดนึงใช่ไหม
พี่เอ็มหาพี่เอ็มพาตัวไปด้วยได้ไหมก่อนสัก5 นาทีไม่ไหวแล้วขี้จะหลุด
อะไร
พี่ขี้เด็กจริงๆ
แล้วมึงที่อะไรตอนนี้ล่ะ
ไม่ก็กี้แล้วเมื่อกี้แล้วมันปวดอีกอ่ะ โอ้พี่
เอาเมื่อกี้
จะนั่งหลังมอไซค์นะพี่เอ็มพาตัวไปด้วย
โอเค โอเค
พี่คุณอาจจะมา มันจะไม่ตายสาธุสาธุจะมาครับ ไปขี้ไปขี้
ไอ้จ๊อด จ๊อดมึงจะตาย เอากูเห็นหัวขาวยิงมึงไอ้จ๊อด ไอ้จ๊อดกูเห็นหัวขาวยิงมึง ไอ้จ๊อดกูเห็นหัวขาวยิงมึงตาย ไอ้จ๊อด กูเห็นหัวขาวยิงมึงอ่ะ
อ้าว ทำไมจะโดนทำไมอ่ะ
กูเห็นหัวขาวๆยิงมึง นี่ศพมึงอยู่ตรงนี้น้องนี่ศพมึงอยู่ทางนี้ มันมีตัวมาสองตี้เมื่อกี้ ไอ้ยสองตัวสองตัวพูดผิด
อ้าว
มันมีตัวมามันมีตัวมามันมีตัวมา เดี๋ยวว่าพี่เก็บไปแล้วพี่เก็บไปแล้ว
ทำไมรถจอดมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ก็กูบอกกูหนีมันมากูหนีมันมาสองตัว สองตัวสองตัว ไอหัวขาวเดี๋ยวกูบอกไว้ตัวไหนเดี๋ยวกูบอกไอหัวขาวไอหัวขาว ไอหัวขาวมันเหลี่ยมจัดเลยว่ะ
แล้ว นายมาจุบหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เพื่อนเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเราน้องเพื่อนเรามันตายแล้วพี่ยิงตายไปแล้วน้อง
โอเค
ไอหัวขาวไอหัวขาว
โดนแล้วเอฟแล้วนะ แล้วฟิล์มจะไปขับรถหนีอ่ะ
กูขี่หนีแล้วมันยิงรถระเบิด
อ้าว ที่หมากระโดดลูกทองหมด โอ้ย โอ้กระสุนลูกซองหมดเกือบตายจอด
มันจะตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว โอ้โหพี่ก็ดูกระสุนลูกซองหมดพี่ก็ดูเห็นไหม มันใช้ sniper ยิงระยะเนี้ย แต่เมื่อกี้กระสุนลูกซองแล้วก็มีตั้งเยอะทำไมไม่ได้พูดว่ามันเกี่ยวกับจอยไปเหรอพี่เอ็ม
เออมันน่าจะเก็บไปอ่ะเพราะว่ากูไม่ได้เล่นลูกซอง กูเล่น MP5 ครับน้อง
โอเค
มันเก็บไปอ่ะพอมันเก็บไปปั๊บพี่ก็ยิงมันเลย
โอเค เกือบตายไปแล้วดีนะมีพี่เอ็มอยู่ไม่งั้น
ไม่งั้นเก็บบทมันไม่งั้นมันเก็บบทตี้อ่ะ
มันเก็บของมาหมดนี่ได้
พี่ว่าถือว่าพี่ทำดีสุดอ่ะ
ล้างขี้ยังวะ พี่เอ็มจอยมิงกี้อยู่ที่มืออีกอ่ะ
เอามันไปล้างให้ดีอ่ะ
ก็เรียบเลยกีบ รถมันกลิ่นมือจอยวะ
น่าจะกินมือมึงอ่ะกูดูละ
มันมาอีกแล้วพี่เอ็มดินมาโอ้ยพูดแต่ดูกี้อยู่เนี่ยโอ้พี่ก็ดู สวยพี่สวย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  พี่เอ็มเก็บจอดพี่เอ็มยิงรถ ฮ่าไอพี่เอ็ม ไอพี่เอ็ม
เจอกูวิสามันซะ
ไอพี่เอ็ม
เดี๋ยวกูคิดก่อนไอ้หนูเดี๋ยวเจอกัน
เออจะเจอกันไอพี่เอ็มมึงยิงจอด จริงไหมพี่ก็ดู ถ้าพี่เอ็มยิงจอดกดหัวใจให้หน่อย จริงใช่ไหม ฮ่า ฮ่า ไอพี่เอ็มมึงได้ ก็เกือหายมาเลย ได้สบายดีครับสบายดีพี่ก็ดูทุกคนด้วยนะครับ จะไปหามอเตอร์ไซค์แป๊บนึง
โอเคเนาะ
โอ้จะอยู่ในวงด้วยนะจะตายไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่น่าจะมีนะ
ไม่ตายไม่ตาย
มีแต่กระบะ โอ้แล้ววงบีบอันนี้ไม่ต้อง ไปไหนเลย
เอ้าเพื่อนเราตายไอ้จ๊อบมีเหรียญเปล่า
นี่ 300
กูลืมชุบเพื่อน sorry sorry ไอ้เวรเอ้ยกูเอาเหรียญไปอัพของหมดเลย เดี๋ยวตั้งปุ่มใหม่ก่อนคุณดู
Double kill.
มีคนขับรถมาจอด มอไซค์ โอ้โหมันจอดจริงจอดแล้วเดี๋ยวจะพาไปหาพี่เอ็มรอ เลย มันก็ลงดิ เดี๋ยวมันก็โดนเดี๋ยวมันก็เตะ รถบัง
Triple kill.
นี่เป็นตัวจริงตัวไกล
อยู่ไหนวะ
ข้างหน้าดิ
แดกแป๊ดไปดิ
เก็บไว้วอปุ๊บขึ้นแท่นนี้แล้วชิวดิ เดี๋ยวหลังได้หลังยิงหลังยิงต้องเต้นต้องเต้นต้องเต้น การจะขึ้นแท่นพอดีไม่มีไอ้วอลไหมตรงนั้น
ไม่มี
ไปวิ่งนะช้าๆ โอเคพี่เอ็มยิงไปเลยเดี๋ยวข้างล่างตัวหนึ่ง
อุ้ย กูโดนตรงไหนวะไอ้ยอดทุบกูได้น้อง
ตรงนี้มีตัวหนึ่ง
มันดาวแล้ว
โอเค
โอเคเพื่อนมาชุบแล้ว
ไม่ที่เจ้าตัวอีกตัวนะสองตัวนะ
สวย
มันอยู่เต็นท์เครื่องตีฝั่งนู้นพี่เอ็ม
ดาว
สวย รถยิงได้รถยิงได้สวย เดี๋ยวก็มันต้องลงฝั่งนู้นมันต้องลงโอ้ยอยู่ไหนวะเรียกไปหมดเลยเยอะมาก ตัวยิงเรานี่หว่าตรงไหนวะ
โผล่มาดิโผล่มาดิ
ไหนวะ ไหนวะ
บีบมันไว้บีบมันไว้ แล้วมันยอมตายบอกเลย
ยังพี่มันเข้ามาอยู่มันกำลังทยอยเข้าว้า
Quadra kill.
คอนเทนเนอร์มันวิ่งอยู่เพียง
ไอ้บ้ายิงโดนตัวเอง
เหมือนกัน ทางอื่นอะพี่ทางหลังซ้ายขวา
เอาแม่งละหิวละ หิวละขออนุญาตลุยละ
เอากับรถลองนอกหมอกทำไมนะนม
โอ้โห หิวแล้วมันนะหิวกูไม่ได้หิวอะไรเลย
มันคนละที่เขาไม่ยิงกันอ่ะ ยิงกันแต่ โอ้โห
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้แม่งวิ่งไปล่วงเฉยเลย ข้างนอกจ๊อดข้างนอกข้างนอก
Dominating.
สวย เก็บของก่อนดูชิว เออ เออ มันอยู่ข้างล่างนั่นแหละ ไม่ได้ เออได้ถ้าอย่างเงี้ยได้ เอายิงก่อนดิ
มันขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหมล่ะเรารู้แหละ
ไอ้บอเออ ไอ้บอไอ้บอ เออ ขวา วิ่งมาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
อ้าวบอด
เฮ้ย
อ้าวอะไรวะ
ไอ้จ๊อดเหลืออีกไอ้จ๊อดเหลืออีกไอ้จ๊อดเหลืออีก มึงทำอะไรอ่ะ มึงทำอะไร
ไม่ อ่ะ คิดว่ามันเหลือ1-1เมื่อกี้ได้
มันมีอีกตัวหนึ่งมึงไม่ดูหรอเอาโหจะแชมป์อยู่แล้ว มึงไปยืนแอคทำไมล่ะ
ก็ต้องคิดว่าอะไร1-1ไง
มันจะเหลือ 1-1ไงล่ะ
คิดว่า ก็จะคิดอยู่
มัน 2-1มันเลื่อนอยู่
ก็คิดอยู่ว่าทำไมมันไม่ขึ้นบูย่า
โอ้โหไปยืนแอคเฉยเลยมันมี G18 มันชนะมึงเนี่ย